วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนอาจมองข้ามไปนั่นคือ ผลไม้ที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ คุณรู้หรือไม่ว่าแม้ผลไม้จะดูดีต่อสุขภาพแต่บางชนิดกลับส่งผลเสียต่อข้อเข่าขาและการไหลเวียนโลหิตของคุณโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่กำลังเผชิญกับอาการขาอ่อนแรงปวดข้อหรือลุกเดินลำบากผลไม้บางชนิด ที่ทานทุกวันอาจเป็นตัวเร่งให้ปัญหาเหล่านี้แย่ลงแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเลือกผลไม้ที่ถูกต้องคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งพลังงานเพิ่มขึ้นอาการบวมหายไปขาแข็งแรงและการเคลื่อนไหวก็ลื่นไหลขึ้น วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักผลไม้ที่ไม่เพียงแต่อร่อยแต่ยังมีสรรพคุณในการฟื้นฟูข้อลดการอักเสบเสริมสร้างการไหลเวียนโลหิต และช่วยให้คุณกลับมารู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งเราจะพูดถึงเบอร์รี่เชอรี่อะโวคาโดมะละกอและลูกแพรที่แต่ละอย่างล้วนมีประโยชน์ล้ำค่าเฉพาะสำหรับผู้สูงวัย หากคุณอยากรู้ว่าผลไม้ชนิดไหนที่ควรเลือกทานในแต่ละวันเพื่อช่วยให้ขาแข็งแรงลดความเสี่ยงของการล้ม และเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นอย่ากดข้ามวิดีโอนี้เด็ดขาดเพราะความรู้ที่กำลังจะได้รับอาจเปลี่ยนชีวิตในวัยเกษียณของคุณไปอย่างสิ้นเชิง จริงๆแล้วผลไม้หลายชนิดที่เรากินกันเป็นประจำทุกสัปดาห์โดยไม่คิดอะไรมากอาจค่อยๆทำให้ขาของเราอ่อนแอลงทำให้อาการอักเสบตามข้อรุนแรงขึ้นก่อให้เกิดอาการปวดเข่าและทำให้การเดินยากลำบากขึ้นผลไม้ที่ถูกเชิดชูว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพอาจกลับเป็นอันตรายต่อความแข็งแรงของขาการทรงตัวและความคล่องตัวของเราคุณรู้ไหมเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายเปลี่ยนไประบบเผาผลาญช้าลงการไหลเวียนของเลือดอ่อนแอลงและอาหาร ที่เคยดีต่อเราอาจเริ่มทำร้ายเราอย่างช้าๆโดยเฉพาะผลไม้บางชนิดถึงแม้จะหวานและดูบริสุทธิ์แต่ผลไม้เห ล่านี้มีกรดน้ำตาลและสารเคมีอื่นๆที่ลดน้ำตาล ในเลือดทำให้อาการอักเสบตามข้อแย่ลง และทำให้ขาเราอ่อนแรงนอกจากนี้ความเสียหายจะเกิดขึ้น อย่างช้าๆแอบแฝงและมองไม่เห็นจนกระทั่งคุณเริ่มรู้สึกเจ็บขาอย่างเฉียบพลันปวดเรื้อรังที่ต้นขาหรือรู้สึกตึงเข่าอย่างไม่สบายตัวหลังเดินไม่นานผมจะบอกผลไม้เจ็ดชนิดที่คนอายุเกินหกสิบปีควรเลี่ยงวันนี้ โดยเฉพาะถ้าคุณอยากปกป้องขาจากความเจ็บปวดและการเสื่อมสภาพเรื้อรังผลไม้เหล่านี้ไม่มีผลไม้ใดปลอดภัยถึงแม้จะดูเหมือนไม่เป็นอันตรายเมื่อรู้ความจริงคุณจะไม่มองจานผลไม้เหมือนเดิมอีกต่อไปดังนั้นหากคุณรักความแข็งแรงของตัวเองและอยากให้ขาของคุณแข็งแรงมั่นคงและไม่เจ็บปวด จง ติดตามผมจนจบเพราะนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนที่ร่างกายของคุณรอคอยก่อนอื่น ขอให้คุณรอสักครู่ถ้าคุณใส่ใจสุขภาพกดติดตามและเปิดแจ้งเตือนเพราะที่นี่เรามีข้อมูลที่ไม่มีใครพูดถึงถ้าคุณพร้อมกับผมโปรดบอกผมด้วยหากวิดีโอนี้ตรงใจคุณในขณะนี้ให้พิมพ์เลขหนึ่งในคอมเมนต์ ถ้าไม่ให้พิมพ์ศูนย์เพื่อให้รู้ว่าคุณเห็นความสำคัญของเสียงตัวเองไหม เรามาเริ่มที่ผลไม้ชนิดแรกในรายการกันเลยถึงแม้จะถูกยกย่องว่าลดการอักเสบแต่สำหรับผู้สูงวัยอาจเกิดผลตรงกันข้ามผลไม้นั้นคือสับปะรดผลไม้รสหวานฉ่ำจากเขตร้อนนี้ถูกยกย่องว่าเป็น เห็นสารต้านการอักเสบธรรมชาติเพราะมีสารโบรมีเลนแต่ที่น่าสนใจคือ สับปะรดอาจเป็นต้นเหตุเงียบสำหรับผู้สูงวัยแม้จะมีความเชื่อว่าช่วยลดอาการอักเสบสับปะรดมีน้ำตาลธรรมชาติและกรดที่แรงและน้ำตาลเหล่านี้ไม่ได้ดีต่อสุขภาพอย่างที่คิดโดยเฉพาะถ้าคุณอายุมากกว่า หกสิบ ปีให้ผมอธิบายเพิ่มเติมหลอดเลือดของเราเปราะบางและไวต่อการเปลี่ยนแปลงเมื่ออายุมากขึ้นไม่ตอบสนองเหมือนเดิมเมื่อน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นสับปะรดให้พลังงานน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดอย่าง รวดเร็วแม้จะมีประโยชน์ด้านสุขภาพผลกระทบคือระดับน้ำตาล ในเลือดพุ่งสูงขึ้นหลอดเลือดเล็กๆที่เลี้ยงขาเท้า และกล้ามเนื้ออาจได้รับความเสียหายจากความสูงของน้ำตาลนั้นส่งผลให้การไหลเวียนเลือดในขาลดลงตามเวลาคุณคิดว่ามันก่อให้เกิดอะไรบ้าง อาการบวมเหนื่อยล้าและเจ็บปวดคุณจะรู้สึกปวดตื้อๆที่ขาหลังเดินเร็วๆเขาจะรู้สึกแข็งตัวเมื่อยืนแม้หลังนั่งตลอดทั้งวันข้อเท้าก็เริ่มเจ็บนี่ยังไม่หมดนอกจากจะหวานแล้วสับปะรดยังมีรสเปรี้ยวโดยเฉพาะถ้าคุณมีอาการข้ออักเสบหรือการอักเสบอยู่แล้วกรดนี้อาจทำให้อา หาระข้อแย่ลงเปรียบเสมือนเติมเชื้อไฟให้กับเปลวไฟที่ลุกโชนอยู่ในเข่า สะโพกและข้อเท้าหลังจากกินสับปะรดบางคนบอกว่าขารู้สึกหนักเหมือนพละกำลังค่อยๆลดลงคุณควรรู้เรื่องนี้ด้วยเอนไซม์โบรมีเลนที่มีชื่อเสียงอาจทำปฏิกิริยากับยาบางชนิดโดยเฉพาะยาต้านการแข็งตัวของเลือดทำให้ฤทธิ์ยาอ่อนหรือแรงเกินไป ส่วนอันตรายที่สุดคือไม่มีอาการแสดงออกชัดเจนไม่มีอาการปวดเฉียบพลันความเสียหายเกิดขึ้นอย่างช้าๆจนคุณรู้ตัวว่าเคลื่อนไหวไม่เหมือนเหมือนเรื่องที่น่าหดหู่ที่สุดคือผู้สูงวัยจำนวนมากไม่รู้ว่าสาเหตุองขาอ่อนแรงทุกปีอาจเกิดจากผลไม้ที่กินเพื่อสุขภาพคุณทำได้อย่างไร แม้ไม่ควรเลิกกินสับปะรดทั้งหมดแต่ควรจำกัดปริมาณโดยเฉพาะถ้าคุณมีอาการปวดขาเรื้อรังหรือบวมโดยไม่ทราบสาเหตุความเสียหายนี้แม้จะเล็กน้อยแต่จริงจังแล้วผลไม้ต่อไปละถ้าสับปะรดที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบทำร้ายขาผู้สูงวัยได้ขนาดนี้ผลไม้รส หวานนุ่มและขึ้นชื่อเรื่องโพแทสเซียมสูงและเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้ออย่างกล้วยจะเป็นอย่างไรกล้วยหวานนุ่มและมีโพแทสเซียมสูงถูกมองว่าเป็นอาหารดีที่ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อเติมพลังงานและป้องกันตะคริวแต่สำหรับผู้สูงวัยไม่ใช่แบบนั้นกล้วยมีน้ำตาลธรรมชาติและคาร์โบไฮเดรตย่อยเร็วซึ่งหมายความว่าร่างกายต้อง ต่อสู้กับอินซูลินและระดับน้ำตาลในเลือดจะสูงขึ้นทันทีหลังรับประทานเมื่อเกิดบ่อยๆ ขาจะได้รับผลกระทบเพราะการไหลเวียนเลือดแย่ลงและการอักเสบเพิ่มขึ้นอาการอาจเป็นขารู้สึกหนักหลังอาหารน่องแข็งตัวและปวดตื้อเวลาที่เดินหรือขึ้นบันไดนี่ยังไม่หมดกล้วยยังส่งเสริมการกักเก็บน้ำโดยเฉพาะกับคนที่มีปัญหาหัวใจข้อติดขัดเท้าและข้อเท้าบวมเกิดจากผลนี้มีผลกระทบเงียบๆคุณกินกล้วยเพราะคิดว่าดีต่อกล้ามเนื้อ แต่จริงๆอาจทำให้คุณอ่อนแอลงเรื่อยๆและแย่ที่สุดคือเมื่อเวลาผ่านไปการกินกล้วยอาจทำให้เกิดอาการปวดและเคลื่อนไหวลำบากขึ้นแต่ผลนี้ จะไม่เกิดทันทีถ้าขาคุณมักหนักปวดหรือบวมลองคิดถึงผลไม้จานของคุณดูแม้ว่ากล้วยจะไม่หวานใจนักแต่ถ้ามีอะไรเล็กๆกว่านั้นที่มีผล แบบเดียวกันล่ะ กล้ามเนื้อถูกมองว่าได้รับการดูแลจากกล้วยผลไม้ถัดไปของเราคือผลองุ่นผลไม้เล็กน่ารัก และดูไร้เดียงสาแต่ก็อาจทำลายข้อต่อของคุณได้ผลองุ่นดูเหมือนไม่อันตรายเล็กฉ่ำและง่ายต่อการกินเป็นของว่างยิ่งไปกว่านั้นยังดีต่อหัวใจอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและได้รับการยอมรับดีแต่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ว่าการกินอองอาจทำให้ผู้สูงวัยเจ็บขาปานกลางข้อแข็งและอักเสบเพราะฟรุกโตสน้ำตาลชนิดหนึ่งที่ตับดูดซึมโดยตรงแล้วเปลี่ยนเป็นไขมันและกรดยูริกซึ่งอาจเป็นอันตรายเมื่อกินมากเกินไปความเสียหายที่ แท้จริงเริ่มต้นเมื่อตับไม่สามารถย่อยฟรุกโตสได้หมดกรดยูริกสะสมในข้อโดยเฉพาะนิ้วเท้าข้อเท้าและเข่าทำให้เกิดการแสบร้อนปวดและ อาการบวมแม้แต่การเดินเบาๆก็ยังลำบากเพราะความปวดตื้อที่ไม่หายเคยไหมเจ็บแปลบที่นิ้วหัวแม่เท้าตอนกลางคืน หรือกล้ามเนื้อน่องตึงโดยไม่ทราบสาเหตุระดับกรดยูริกในเลือดของคุณอาจเพิ่มขึ้นเพียงเพราะกินองุ่นหนึ่งกำมือน้ำตาลฟรุกโตสยังทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกายทำให้ข้อติดความดันสูงและเคลื่อนไหวช้าลงยิ่งกว่านั้น องุ่นกินง่ายจนเผลอทานเพลินถ้วยสองถ้วยหมดไม่รู้ตัวน้ำตาลก็สะสมทันทีแม้องุ่นจะดูเหมือนของว่างสุขภาพดีแต่สำหรับผู้สูงอายุแล้วอาจค่อยๆทำให้ขาอ่อนแรงเคลื่อนไหวลำบากและรู้สึกไม่สอ ใบตัวคุณเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเบื้องหลังความหวานนั้น อาจมีภัยซ่อนอยู่หากคุณกินองุ่นเป็นประจำแล้วรู้สึกขาแข็งขาบวมมากขึ้นผลไม้อื่นๆ ที่อร่อยก็อาจเป็นอันตรายได้เช่นกันผลไม้อีกชนิดหนึ่งขึ้นชื่อเรื่องความฉ่ำน้ำสดชื่นและมีสีสันสดใสแต่จงอย่าหลงกลแม้มันจะเหมือนน้ำแต่ภายในกลับทำงานเหมือนน้ำตาลใช่ครับเรากำลังพูดถึงแตงโม แตงโมเบาสดชื่นเป็นตัวแทนของหน้าร้อนและความชุ่มชื้นแต่คุณเคยคิดไหมว่าผลไม้ฉ่ำน้ำนี้อาจกำลังทำร้ายขาของคุณอย่างเงียบๆแปลกใช่ไหมทุกคนเชื่อว่าแตงโมช่วยเติมน้ำให้ร่างกายเพราะมีแต่น้ำแคลอรี่ต่ำดูปลอดภัย แต่ความจริงคือค่าดัชนีน้ำตาลของแตงโมสูงมากหมายความว่าเมื่อกินเข้าไปน้ำตาลในเลือดจะพุ่งทันทีสำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปการเปลี่ยนน้ำตาลแบบฉับพลันแบบนี้อาจทำให้ขาเจ็บและบาดเจ็บได้รุนแรงร่างกายจะหลั่งอินซูลินออกมาเพื่อลดน้ำตาลแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นระบบควบคุมอินซูลินจะเสื่อมลงผลลัพธ์คือการอักเสบโดยเฉพาะในบริเวณที่ไหลเวียนเลือดไม่ดีเช่นหัวเข่าข้อเท้าน่องอาการปวดเมื่อยหลังมื้ออาหารการเดินระยะสั้นที่รู้สึกหนักขาและการบวมที่ข้อเท้าอาจเป็นสัญญาณเริ่มรู้สึกเหมือนการขึ้นบันไดคือการปีนเขา แม้เนื้อแตงโมจะนุ่มชุ่มน้ำแต่จริงๆแล้วมันทำให้ขาอ่อนแรงเหมือนกับกับดักที่สวยงามเพราะความอร่อยคนส่วนมากกินแตงโมเกินควรชิ้นหนึ่งกลายเป็นสองจากสองเป็นสามปริมาณน้ำตาลก็ยิ่งเพิ่มความเครียดในร่างกายเพิ่มการอักเสบเพิ่มขาเริ่มปวดไหลเวียนเลือดแย่ลงน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้น ทั้งที่คุณคิดว่าแค่กินน้ำธรรมชาติแล้วแบบนี้แตงโมยังเหมาะกับผู้สูงวัยจริงหรือ หรือความลำบากในการเคลื่อนไหวเริ่มเพิ่มขึ้นทุกคำที่กิน หากคุณกินแตงโมบ่อยแล้วช่วงนี้รู้สึกว่าขาเหนื่อยง่ายกว่าปกติอาจถึงเวลาที่ต้องทบทวนใหม่แล้ว ต่อไปเรามาดูผลไม้อีกชนิดที่เชื่อมโยงกับสุขภาพและวิตามินซี พบได้ในมื้อเช้าน้ำผลไม้และอาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกัน แต่ในอีกมุมหนึ่งกลับเป็นสาเหตุของอาการปวดข้อต่อในผู้สูงอายุใช่ครับ เรากำลังพูดถึงส้ม ส้มมีสีส้มสดกลิ่นหอมมักพบในอาหารเช้าน้ำผลไม้ หรือวิตามินเสริมผู้คนเชื่อว่าวิตามินซีในส้มช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน แต่สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะวัยเกิน หกสิบ ปีส้มอาจมีความจริงที่ไม่ค่อยน่าพอใจซ่อนอยู่กรดซิตรัสในส้มแม้จะดูปกติแต่สามารถกระตุ้นอาการปวดข้อได้โดยไม่รู้ตัวโดยเฉพาะคนที่มีข้อเสื่อมข้ออักเสบหรือมีการอักเสบในร่างกายอยู่แล้วคุณอาจปวดสะโพกเรื้อรังปวดขาหลังจากนั่งนานบวมขามากขึ้นเคลื่อนไหวน้อยลงหรือขยับเข่าได้ช้าตอนเช้าคุณอาจคิดว่าเป็นแค่อาการชราธรรมดาแต่ความจริงอาการปวดนั้นอาจเกิด จากน้ำส้มที่คุณดื่มทุกเช้าก็เป็นได้ ผลไม้ชนิดนี้ยังทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเมื่อรวมกับน้ำตาลธรรมชาติ ในผลไม้ด้วยผลลัพธ์คือร่างกายบวมทั่วทั้งตัวหัวเข่าข้อเท้า และน่องเกิดการอักเสบทำให้ทุกก้าวเดินเจ็บปวด และรู้สึกหนักขึ้นอย่างที่เห็นส้มอาจไม่เป็นอันตรายต่อคนหนุ่มสาวแต่มีผลแฝงต่อตัวผู้สูงอายุที่มีข้อเสื่อม และการไหลเวียนเลือดลดลง ส่วนที่แย่ที่สุดคือเพราะส้มถูกมองว่าเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพมานานเราจึงกินมันด้วยความเชื่อว่าเป็นเรื่องดีแต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่ามันอาจไม่ได้ช่วยส่งเสริมสุขภาพของคุณแล้วผลไม้ชนิดถัดไปล่ะ ผลไม้ที่ดูสดกรอบสีเขียวและน้ำตาลน้อยถือเป็นตัวเลือกปลอดภัยแต่ซ่อนไว้ด้วยสิ่งที่อาจ ทำให้เกิดอาการปวดสะโพกเข่าตึงและตะคริวตอนกลางคืนนั่นก็คือแอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียวมีลักษณะสดกรอบและสะอาดเพราะรสชาติไม่หวานจัดผู้สูงอายุหลายคนจึงคิดว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าดูเหมือนจะเป็นของว่างที่น้ำตาลต่ำและดีต่อสุขภาพแต่น้อยคนรู้ว่าแอปเปิลเขียวอาจค่อยๆทำให้ขาเจ็บตึงและอ่อนเพลียได้อันตรายหลักมาจากกรดมาลิก และน้ำตาลธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ เรามาพูดถึงกรดมาลิกก่อนรสเปรี้ยวของแอปเปิลเขียวเกิดจากกรดนี้มันดีต่อคนหนุ่มสาวแต่สำหรับผู้สูงอายุระบบย่อยอาหารอาจระคายเคืองได้เมื่อกรดมาลิกเข้าสู่ร่างกายอาจทำให้เนื้อเยื่อต่างๆรวมถึงข้ออักเสบ และเมื่ออายุมากขึ้นเยื่อบุในลำไส้ก็จะไวต่อการระคายเคืองมากขึ้นผู้สูงอายุบางคนอาจมีอาการปวดสะโพกหรือต้นขารุนแรงหลังทานแอปเปิลบางคนรู้สึกเข่าตึงหรือร้อนที่เท้าอาการจะเริ่มค่อยเป็นค่อยไปแต่เมื่อกรดสะสมมากขึ้นความเจ็บปวดก็จะเพิ่มขึ้นบ่อยขึ้น น้ำตาลตามมาแม้ว่าแอปเปิลเขียวจะไม่หวานเท่าแอปเปิลแดงแต่มันก็ยังมีน้ำตาลธรรมชาติอยู่ผู้สูงอายุที่มีระบบเผาผลาญช้าจะเกิดความผันผวนของน้ำตาลในเลือดเพราะน้ำตาลนี้ส่งผลให้เกิดน่องในล้าตะคริวขาในตอนกลางคืนเข่าตึงตอนเช้าหรืออ่อนแรงเมื่อขึ้นบันได สิ่งที่ยากที่สุดคือแอปเปิลเขียวมักจะกินดิบเป็นของว่างหรือแม้แต่ก่อนนอน ซึ่งมีผลกระทบต่อร่างกายอย่างต่อเนื่องแม้จะดูเหมือนเป็นของว่างที่ดีและสะอาด แต่จริงๆแล้วแอปเปิลเขียวอาจค่อยๆทำให้การเดินยากขึ้นข้อตึงและทำให้คืนนอนไม่สงบสำหรับร่างกายที่แก่ตัวลง แล้วผลไม้เขตร้อนที่หวานมากๆล่ะ ถ้าแอปเปิลธรรมดายังส่งผลแบบนี้ผลไม้ยอดนิยมที่สุด จะเป็นอย่างไร ขอพูดถึงมะม่วง น้ำตาลแท้จริงชนิดนี้มะม่วงนุ่มชุ่มฉ่ำและเกือบเหมือนลูกกวาดผลไม้ชนิดนี้แทบทุกคนชอบ โดยเฉพาะในฤดูร้อนแต่ความจริง ก็คือสำหรับผู้สูงอายุที่มีอาการปวดขาและข้อเสื่อมมะม่วงอาจเป็นผลไม้ที่อันตรายที่สุด ทำไม เพราะมะม่วงมีน้ำตาลธรรมชาติสูงมาก ไม่ใช่น้อยแต่เป็นปริมาณน้ำตาล ที่ทำให้น้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและมาก หากคุณอายุต่ำกว่า สามสิบ ปีและยังเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ร่างกายมักจะรับมือกับการเพิ่มขึ้นนี้ได้แต่หลังอายุ หกสิบ ระบบเผาผลาญจะเปลี่ยนไปน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงแล้วตกลงอย่างรวดเร็ว น้ำตาลนี้ทำให้เกิดการอักเสบลึกในข้อทุกครั้ง โดยเฉพาะในเนื้อเยื่อนุ่มรอบหัวเข่าสะโพกและข้อเท้าคุณอาจรู้สึกแสบร้อนที่ปลายเท้า มีอาการชาที่ไม่หายบวมรอบเท้าในตอนเย็น หรือรู้สึกขาหนักเมื่อมีปัญหาเส้นประสาทมะม่วงดูไม่เหมือนมื้ออาหารหนักรสชาติเบาๆ และรู้สึกสดชื่นจึงง่ายที่จะกินมากขึ้น ซึ่งยิ่งทำให้อาการแย่ลง กลลวงก็คือร่างกายไม่ได้รับรู้ความรู้สึกเบานี้จริงๆ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือผลจากน้ำตาลที่กระตุ้นจนในระยะยาวอาจทำให้ขาไม่มั่นคงปวดข้อและเดินช้า มะม่วงถูกมองว่าเป็นของหวานธรรมชาติของผู้สูงอายุหลายคนแต่มันไม่จำเป็นว่าดีต่อข้อที่แก่ตัวและระบบไหลเวียนเลือดที่แย่ ตอนนี้คุณเห็นภาพทั้งหมดแล้ว แม้ผลไม้เจ็ดชนิดนี้ จะได้รับคำชื่นชม เรื่องประโยชน์สุขภาพแต่ก็มีข้อเสียสำหรับคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีข่าวดีคือผลไม้บางชนิดตรงกันข้ามกับผลไม้เหล่านี้ เพราะพวกมันช่วยลดการอักเสบบรรเทาอาการปวดข้อและส่งเสริมขาที่แข็งแรงสมบูรณ์ มาคุยกันถึงทางเลือกในการบำบัดและสิ่งที่ผู้สูงอายุควรรับประทานแทนกันเถอะเรามาคุยกันว่าคุณจะกินอะไรได้บ้างตอนนี้ที่รู้ว่าควรหลีกเลี่ยงผลไม้อะไร เพราะการกินผลไม้ที่ถูกต้องไม่ใช่แค่ทำให้คุณอิ่มแต่ยังช่วยรักษาร่างกายคุณด้วยมาเริ่มจากการพูดถึงเบอร์รี่กันก่อนบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่และแบล็คเบอร์รี่เป็นต้นผลไม้เล็กๆเหล่านี้มีคุณสมบัติต้านการอักเสบสูงมีน้ำตาลต่ำอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและดีต่อระดับน้ำตาลในเลือดที่สำคัญคือช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดโดยเฉพาะที่ขาช่วยลดอาการ บวมต่อสู้กับความแข็งแกร่งและส่งเสริมการเคลื่อนไหวต่อไปคือเชอรี่แต่ควรกินในปริมาณน้อยเพราะเชอรี่ช่วยลดกรดยูริก ทำให้อาการเกาต์และความเจ็บปวดตามข้อบรรเทาลงลดความแสบร้อนที่เข่าและนิ้วเท้ารวมถึงข้อต่อที่เจ็บปวดคุณจะรู้สึกดีขึ้นมากจากการกินเชอรี่เพียงหยิบมือต่อมาอะโวคาโดใช่มันคือผลไม้และเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ดีที่สุดสำหรับรักษาข้อให้แข็งแรงทำไมเพราะมันมีไขมันดีจำนวนมากที่ช่วยบรรเทาข้อและลดการอักเสบภายในนอกจากนี้ยังช่วยควบคุมอินซูลินส่งผลให้มีพลังงานคงที่โดยไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดผันผวนอกคุณกำลังมองหาอะไรที่กินง่ายอยู่ใช่ไหม ลองมะละกอดูเอนไซม์ใน ผลไม้เขตร้อนที่เนื้อนุ่มนี้ช่วยในการย่อยอาหาร และลดการอักเสบ มันอ่อนโยน ต่อกระเพาะและดีต่อข้อที่แก่ตัวแล้ว อย่าลืมลูกแพรด้วยกินคู่กับโปรตีนหรือใยอาหารเล็กน้อย ลูกแพรมีความหวานเล็กน้อย โดยไม่หวานเกินไปให้พลังงาน โดยไม่ทำให้ขาคุณต้องรับภาระมากเกินไปผลไม้เหล่านี้แต่ละชนิด ช่วยฟื้นฟูร่างกายของคุณไม่ทำให้เบาวม หรือรู้สึกไม่สบายพวก มันมอบความมีชีวิตชีวาความสมดุล และความสงบที่ร่างกายต้องการไม่ใช่แค่การกินผลไม้เท่านั้น จำไว้ว่าทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกผลไม้ที่เหมาะสมกับวัย ผลไม้ที่ดีต่อร่างกายในช่วงเวลานี้ของชีวิต และเมื่อคุณตัดสินใจเลือกอย่างมีสติคุณจะสังเกตเห็น ความแตกต่างในตอนเช้าที่ชัดเจน การเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลขึ้น และก้าวเดินที่มั่นคงขึ้นสุดท้ายนี้ขอฝากคำแนะนำและข้อความสำหรับคุณถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้ผม ดิฉันรู้ว่าคุณใส่ใจสุขภาพความแข็งแรงและอนาคตของตัวเอง และอยากให้คุณได้ยินคำนี้อย่างชัดเจน คุณยังมีเวลาที่จะเปลี่ยนแปลง ยังมีเวลาในการฟื้นฟู และคุณไม่ได้อยู่คนเดียวการสูงวัยนั้น ยากลำบากความเจ็บปวดความแข็งแกร่ง และความกลัวการล้มอาจทำให้คุณรู้สึกว่าร่างกายของคุณ ก่อนจากกันในวันนี้เราอยากถามคุณว่า คุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้บ้าง มีผลไม้ชนิดใดที่คุณเคยเข้าใจผิดมาตลอด หรือมีผลไม้ชนิดไหนที่คุณเพิ่งรู้ว่าสามารถช่วยฟื้นฟูข้อลดการอักเสบ และทำให้ขาของคุณแข็งแรงขึ้น ลองคิดดูนะคะว่าวันนี้คุณได้ข้อมูลใหม่อะไรและสิ่งใด ที่คุณจะนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณทันทีเช่น การเลือกทานเบอร์รี่ในมื้อเช้าการเติมลูกแพรในอาหารว่าง หรือการเพิ่มมะละกอในเมนูเย็น เพื่อช่วยย่อยอาหารและลดอาการอักเสบ เราขอเชิญคุณร่วมแบ่งปันสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ โดยเขียนคอมเมนต์ด้านล่างว่า หนึ่งสิ่ง ที่คุณตั้งใจจะนำไปใช้ในชีวิตจริงไม่ว่าจะเป็นการปรับพฤติกรรมการกิน หรือการเลือกผลไม้ที่เหมาะสมกับวัยของตัวเอง ความรู้เล็กๆที่คุณได้นำไปใช้ในวันนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดีขึ้น ในวันพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะวัยเกษียณไม่จำเป็นต้องเป็นวัยความเสื่อมหากเราเลือกอย่างฉลาดและดูแลตัวเองด้วยความเข้าใจ หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Salud de los Ancianos เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆสำหรับชีวิตที่แข็งแรง และมีความสุขของคุณค่ะ